เดี๋ยวนี้นะครับที่อยู่อาศัยของเราก็เล็กลงไปทุกวันนะครับ แต่ก่อนมีเงินสองล้านก็ซื้อบ้านได้แบบขนาดใหญ่มีเนื้อที่ด้วยนะ แต่มาเดี๋ยวนี้โอ้โหแทบจะซื้อบ้านในเขตตัวเมืองไม่ได้เลย และหลายๆคนที่ชอบเลี้ยงน้องหมาก็ต้องปรับตัวกันไปครับ เพราะด้วยพื้นที่ที่จำกัดทำให้เราต้องหาสายพันธุ์น้องหมาที่เหมาะกับที่ที่อยู่ของเราด้วยนะ วันนี้มาดู สิบ อันดับสายพันธุ์สุนัขที่เลี้ยงง่ายในพื้นที่แบบจำกัดด้วยนะครับ อันดับที่สิบ ดัชชุน สุนัขพันธุ์ดัชชุนนะครับ หรืออีกฉายาหนึ่งหมาไส้กรอกนั่นเอง ด้วยความที่มีลำตัวยาวกว่าปกติ หูตุบๆขาสั้นๆนะครับ เป็นหมาที่มีปากเล็กแหลมยาว ดัชชุนเป็นสุนัขที่ฉลาด ขี้สงสัยและไม่ค่อยสร้างความยุ่งยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านก็ตาม หากได้รับการฝึกฝนอย่างดีนะ อย่างถูกต้อง มันจะเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังคำสั่งและเข้ากับเด็กได้ดีอีกด้วยนะครับ อันดับที่เก้า มอลทีส เป็นสุนัขที่มีลักษณะคล้ายกับพันธุ์ชิสุนะครับ ดวงตากลมโตสีดำสนิท หูตูบนะครับ ขนปุยขาวโอโม่ เหมาะแก่การเป็นเพื่อนมนุษย์อย่างเรามากๆนะครับ โดยเฉพาะความสุขของนางคือการได้อ้อนและก่อความซุกซนในอ้อมแขนของเรานะครับ มีความน่าเอ็นดูขี้เล่นนะครับ เหมาะกับการเลี้ยงในที่แคบๆนะครับ อันดับที่แปด ยอร์กเชอร์เทเรีย เป็นสุนัขตัวจิ๋วน่ารักขนยาวเงางามด้วยลักษณะหูรูปสามเหลี่ยมจิ๋วขนยาวสวยตัวเล็กท่าทางแบบผึ่งผายเป็นผู้ดีที่สุดเลยนะครับ และด้วยความที่น้องหมาเป็นน้องหมาสายพันธุ์ขนยาวที่จำเป็นต้องเอาใจใส่เรื่องขนเป็นพิเศษนะครับ แต่น้องหมาก็เป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสำหรับคนที่แพ้ขนหมาด้วยนะ ด้วยความที่น้องเขาผลัดขนน้อยมากๆ จึงเหมาะกับการเลี้ยงในที่แคบๆได้เป็นอย่างดีครับ อันดับที่เจ็ด ชิสุ เป็นสุนัขขี้เล่นติดเจ้าของมากๆเลย และด้วยความที่นางนะ หัวกลมๆใหญ่ๆ หูก็ใหญ่ หางเป็นม้วนเกลียวน่ารัก ขนปุยนุ่มสลวยนะครับ แถมยังเข้ากับเด็กๆได้ดี เลี้ยงง่าย เหมาะกับคนในยุคนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่มีพื้นที่เลี้ยงจำกัด แล้วก็มีชีวิตที่เร่งรีบนะครับ อันดับที่หก ปัก ปักเป็นสุนัขที่ถึงจะตัวเล็กนะครับ แต่ก็เรียกได้ว่าเล็กพริกขี้หนูเลยด้วยความที่มีจุดเด่นนะครับ หัวกลมๆนะครับ ตาโตเป็นประกายนะครับ ตัวป้อมขาสั้น ดังหักนะครับ หน้าย่น รวมถึงหางม้วนเป็นเกลียวติดกับบั้นท้ายกลมๆ โดยนิสัยเงียบๆ แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกับสุนัขตัวอื่นได้เป็นอย่างดีนะ เหมาะกับการเลี้ยงเป็นเพื่อนนะครับ สร้างสีสัน สร้างรอยยิ้มให้เรา โดยธรรมชาติแล้วจะทำให้เราหัวเราะได้เสมอ เพราะดูแค่หน้าก็ตลกแล้วนะครับ ชอบนอนกรน หายใจเสียงดัง ทำเสียงจมูกฝุดฝัดฝุดฝัดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ชอบจามใส่หน้าด้วยนะ ก็สร้างความสุขในครอบครัวได้เป็นอย่างมากเลย อันดับที่ห้า พุดเดิ้ล พุดเดิ้ลเป็นสุนัขที่ฉลาดและก็ตอบสนองได้อย่างว่องไว ชอบประจบมากๆเลย ก็ดูทำแอ๊บแบ๊ว ขนหยิกหยุย มันน่ารักน่าหยิก แต่ข้อเสียของนางก็คือจะค่อนข้างเห่านะครับ ค่อนข้างจะปากเปราะพอสมควร แต่อาจจะได้แค่เห่านะ ไม่สามารถไปกัดใครได้ เป็นสุนัขที่ฝึกได้ง่าย แต่ควรฝึกตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ อันดับที่สี่ ปอมเมอเรเนียน สุนัขพันธุ์ปอมนะครับ เออเป็นที่ยอดฮิตของสาวๆยุคนี้เลยนะครับ เหมือนตุ๊กตาหมีที่มีชีวิต ตัวเล็กขนฟูตัวกลมนะครับ น้องปอมเป็นสุนัขที่ร่าเริงนะครับ ชอบในการฝึกแบบใช้ลูกเล่นต่างๆนะครับ น่ารักชอบเป็นจุดศูนย์กลางของคนทุกคนนะครับ ปอมเมอเรเนียนจึงเหมาะสำหรับสาวๆเป็นอย่างมากเลยนะครับ อันดับที่สาม French Bulldog บางคนเรียกสั้นๆว่า Frenchie นะครับ ด้วยความน่ารักที่หูตั้งใหญ่เหมือนค้างคาวนะครับ จมูกและปากสั้น รูปร่างล่ำสันไปด้วยกล้ามเนื้อนะครับ ด้วยความที่นางมีร่างกายที่แข็งแรงกระดูกใหญ่ นางจึงเป็นหมาที่ค่อนข้างจะขี้ร้อน ออกแนวขี้เกียจชอบอยู่เฉยๆมากกว่า จะทำกิจกรรมอะไรทีนึงก็โอ้โห ต้องใช้เวลา เวลาจะทำกิจกรรมอะไรก็ยากนะสำหรับนางเนี่ยทำให้การออกกำลังกายนะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะต้องลากกันไปทีเดียวเลย ที่สำคัญนะอย่าให้นางกินเยอะจนอ้วนไปนะ จึงสามารถเลี้ยงในที่เล็กๆได้อันดับที่สอง ชิวาวา ถึงจะเป็นสุนัขตัวเล็กแต่ก็มีความโดดเด่นที่ตัวเล็กและร่าเริงขี้อ้อนนะ ติดเจ้าของมากๆ รวมถึงสามารถเลี้ยงไว้เพื่อเห่าเตือนภัยได้ด้วยนะ ตัวเล็กเหมือนตุ๊กตาน่ารักน่ากอดน่าอุ้มไปไหนต่อไหนนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชิวาวาจะเหมาะสำหรับเด็กๆนะ เพราะว่าชิวาวานั้นนะตัวเล็กแล้วก็บอบบางมากๆ เวลาเด็กมาเล่นกับนางทีก็โอ้โหเล่นกันแรงๆเหลือเกินนะนางก็ไม่ค่อยชอบ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สาวๆนิยมเลี้ยงไว้ในคอนโดอีกด้วยนะครับ อันดับที่หนึ่ง Boston Terrier เป็นสุนัขตัวเล็กแล้วก็ไม่ใช่หมาที่มีพลังงานเหลือล้นนะ แค่วิ่งเล่นนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> ถ้าอยากพานางออกกำลังกายก็แค่วิ่งเหยาะๆรอบสองรอบก็น่าจะเพียงพอแล้ว ส่วนเกมโปรดของนางก็คือการโยนและให้ไปคาบนั่นเอง นางสามารถเล่นได้ทั้งวันนะไม่มีเบื่อ เพราะเหตุนี้ Boston Terrier จึงเป็นน้องหมาสายพันธุ์หนึ่งที่สามารถเลี้ยงได้ง่ายในที่แคบๆอีกด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าน้องหมาของคุณมีอาการข้ออักเสบนะครับ แนะนำให้หาแอนตินอลมาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟก เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาทโดยรวม ทำให้เขาฟื้นตัวและกลับมาเดินได้อีกครั้งด้วยรักและหวังดีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ